สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
อันนี้
เป็นพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทาและแม่ย่ามณีจันทานาคราชนะครับ ซึ่งในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับ จะมีพิธีการ เบิกเนตรนะครับ ในพิธีเบิกเนตรดังกล่าวนะครับ จะมีการแจกพระสมเด็จอีก100,000 องค์นะครับสำหรับผู้ร่วมงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้นะครับ
เลยอ่ะกด
ก็เดี๋ยวนี้นะครับฉากผมอลังการเป็น ฉาก10ฉากหลักล้านเลยนะครับ นี่เรามาถ่ายทำกันที่ สถานที่จะบวงสรวง เดี๋ยวผมเชิญพี่ใหญ่เลยครับ เชิญพี่ใหญ่เลยครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
เราเจอกันในลานบวงสรวงเลยนะครับอันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่ครับพี่ใหญ่
เบ็ดเสร็จแล้วเกือบ3 ล้าน
เกือบ3 ล้าน ถึงได้มีความสวยสดงดงามเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของราชบุรี
ก็คือต้องบอกเลยว่าไม่มีตังค์ทำนะ ต้องพูดก่อนว่าไม่มีตังค์ทำ
ตอนทำนะครับไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์ต้องบอกก่อนว่าไม่มีตังค์
ครับผม
เราเพียงโปรโมทว่าเราจะสร้างพญานาคนะครับ
ครับ
มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เกิดว่า
ครับ
คนที่เขาศรัทธาพระเราเนี่ยนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะฮะเราก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อย
ครับ
จึงได้เงินมา1ก้อนมาทำนะครับก็ทำอย่างแบบให้สมเกียรตินะครับ
ครับ ห ลายคนอาจจะสงสัยนะครับปัจจัยหรือเงินที่คนมาบูชาหรือร่วมบุญเนี่ยนะครับไม่ได้ไปไหนครับกลับไปทำบุญทอดผ้าป่ากฐินที่เขาขอมาทุกปีอยู่แล้ว
ก็เราก็จะให
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน้
ตลอดนะครับแต่ว่าจะมาขอแบบบ่อยๆเราไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีรายได้เป็นล้านๆนะไม่ใช่นะ
ครับผม ครับผม
คือมันก็อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ให้ตามโอกาสต่างๆนะครับ
คนเล็กคนละน้อย ใช่ครับ
นี่คือทางพี่ใหญ่เนี่ยทำบุญมาตลอดตั้งแต่เริ่มไม่มีอะไรตรงนี้เลย
ใช่ครับตั้งแต่พูดง่ายเพิ่งถมอะเอางี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เริ่มพัฒนามาจน แล้วเสร็จนะครับสิ่งที่ เราต้องการก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยเรายืนกันอย่างเงี้ย
ครับ
อากาศมันร้อนเมื่ออากาศมันร้อนเนี่ยเราก็เลยคิดไอเดียว่าเราจะสร้างโดมนะครับโดยเราจะบอกว่าเราจะเตรียมพระนะครับเอาไว้ให้ทุกคนน่ะได้เช่าบูชานะครับแล้วรอบนี้ต้องบอกว่ารอบสุดท้าย
ครับ
นะ
ไอ้ที่แจกนะครับแสนองค์รอบสุดท้าย
ครับแต่ส่วนเช่าเนี่ยนะครับตอนนี้เราให้เป็นโปรเจกต์ 3,000 นะครับหลังจากวันที่10
ครับผม
กันยาไปแล้ว องค์ละ 50,000 บาทนะครับทุกรายการนะครับ
ครับผม
ก็เพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับ หรือมีกำลังทรัพย์พอที่จะสามารถเป็นเจ้าของได้ก็เรียนเชิญนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะเอามาสร้างโดมนะครับ
ใครที่ดูคลิปก่อนวันหลังวันที่10 กันยานะครับ
ไม่ได้ แล้วนะครับ
ไอ้ที่บอกไปทุกคลิปเลยนะครับ 3,000 3,000 ไม่ได้แล้วนะครับ คุณจะบอกว่า คุณเพิ่งดูหลายคนแบบว่าข้ามไปปีนึงก็ดูใหม่
ใช่ก็มีเยอะอยู่ครับ
คือติดตามหน่อยนะครับติดตามข่าวเคลื่อนไหวหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะดูความงาม อันนี้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์หรือเรียบร้อยแล้วพี่ใหญ่
อันนี้ถือว่า 100% ครับ
ครับผม
ก็วันงานก็ทำการเปิดเนตรก็คือวันนั้นเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องตากับฟันนะครับตอนนี้เราทำตาแล้วฟันแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับทำสี่เคลือบเรียบร้อยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่
ครับผม
ปรับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำน้ำพุบัวนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำนะครับเราก็ทำให้มันได้บรรยากาศนะครับ
ครับผม
สิ่งที่มันยังไม่ได้นั่นก็คือร่มนะครับ เพราะบางทีแบบเราจะมาไหว้พระเนี่ยเรามารอสวดมนต์อย่างเงี้ย มันร้อนเราก็จะต้องทำเป็นโปรเจกต์ลักษณะว่า แจกพระใครจะร่วมบุญก็ยินดี เช่าพระในร่วมบุญเราก็ยินดีนะครับ เอามาร่วมกันนะครับ เราถือว่าเป็นกระบอกเสียงกันนะครับ เราอยากให้ FC ครัวจันนะครับ ในช่องผมก็ดี แล้วก็ช่องวิจเทพก็ดีนะครับ มาร่วมกันให้เยอะที่สุดนะครับ รอบนี้นะครับ ผมแจกรอบสุดท้าย100,000 องค์นะครับ ผมตั้งเป้าว่าถ้ามาได้ อยากให้เชิญกันมาเยอะนะครับ อยากให้มาครบ100,000 คนนะครับ ถ้ามา100,000 คนจริง ผมสามารถ support 70,000ให้ได้ด้วย แต่ถ้าไม่ครบพระที่เหลือจากแจกเราจะทำเป็น10 กอง มอบให้วัด โดยวัดจะต้องมาทำเรื่องกับเราว่า กองละ 100,000 บาท พระอาจจะได้ 2,000 ถึง 3,000 องค์นะครับ ท่านก็ไปออกองค์ละพันละพันละพันเป็นกฐินผ้าป่านะครับ ลองคิดดูนะครับ ท่านได้3 ล้าน แต่ลงทุนแค่แสนเดียว ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับ ให้ท่านตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการนำพระเราเนี่ยไปออกเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาหรือ คนธรรมดาก็ได้ อันนี้เราไม่ปิดกั้นนะครับ แต่พระเรายืนยันนะครับ ว่าทำเป็น10 กองแน่นอนแต่ขอให้มาเป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องพระโครงการ ไปส่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีพระอะไรบ้างครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่นะครับ ส่วนหน้าของพิพิธภัณฑ์พระเครื่องของเรานะครับ ก็คือหลายคนก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขและระเบียบข้อตกลงนะครับ เราก็จะมีข้อตกลงง่ายๆ คือนโยบายการเช่าพระเนี่ย เรายึดหลักที่นี่เป็นเกณฑ์นะ ที่อื่นยึดยังไงผมไม่รู้นะ แต่ที่ต้องแบบนี้นะครับ ก็คือข้อแรกเลย ไม่ออกใบการันตีนะครับ มีการซื้อขายปุ๊บไม่มีการออกครับ ใครที่อยากจะออกเนี่ยก็ไปออกกันเองนะครับ ไปออกงานประกวดก็ดีหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ หรือถ้าพอใจก็เช่าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะครับ เงื่อนไขที่2นะครับ ย้ำนะครับ เป็นการแบบว่าไม่รับพระเช็คในกรณีเอาพระคนอื่นมานะครับ หรือพระเราก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราถือว่าเราได้ทำการตรวจสอบไปรอบแรกแล้ว ส่วนพระคนอื่นเข้ามาเนี่ยเราไม่อยากจะทะเลาะกับคนข้างนอก ท่านไม่ได้ทะเลาะกับเขาหรอก แต่ผมต้องมาทะเลาะกับเขา เพราะนั้นต้องไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้อ3คือไม่รับซื้อคืน นะครับ หรือเปลี่ยนพระ ที่เช่าไปทุกกรณีนี่คือหลักการเลยก็คือทำไม คือตอนที่ท่านดูไปนะดีหมดนะครับ แต่เวลาท่านเอาไปให้เพื่อนท่านดูหรือญาติท่านดูเนี่ย เขาไม่ได้มาดูกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องทำเงื่อนไขตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการมีการร้องเรียนเรื่องการเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้เกิดนะครับส่วนข้อที่4นะคือ ไม่รับรองการซื้อขายบุคคลที่3นั่นแสดงว่าเรากับคุณซื้อขายกันตกลงกัน2คนนะครับคนที่3เขาไม่ได้มาด้วยนะครับถ้าเขาจะมาดูให้ท่านก็ต้องเอาคนที่3มานะครับ
มาตั้งแต่แรกเลย
มันจะได้จบกันนะครับและจะไม่มีการแบบทะเลาะกันภายหลังนะครับส่วนข้อที่5เช่าพระเครื่องตามแบบสมัครใจคือเช่าพอใจในราคาที่เรากำหนดนะครับคุณพอใจผมพอใจนะครับตกลงกันซื้อขายกันนะครับแล้วเงื่อนไขข้อสุดท้ายก็คือเรายึดข้อ6เนี่ยคือดูทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีเราให้ยึดตรงนี้เป็นเกณฑ์กติกาเราคือถ้าคุณจะเช่า1ล้านต่อ1องค์เราคืนเต็ม ไม่มีหักแม้แต่บาทเดียวแต่ต้องครบ1ปีอันนี้ต้องย้ำนะครับ1ล้าน ต้องครบ1ปีเท่านั้นเราถึงจะให้
มีตั้งแต่องค์ละล้านถึง20-30 ล้าน
ได้หมดครับองค์ละ100 ล้านเราก็ตั้งได้องค์เดียวกันที่คุณเลือกกันแหละผมจะตั้งให้ดูมันอยู่ที่ความพอใจไงผมถึงบอกไง
คุณซื้อไป100 ล้านนะครับ1 ปีมารับคืนได้100 ล้านเลยไม่มีหักสักบาทหนึ่ง
นะยิ่งซื้อเยอะผมยิ่งได้ดอกเยอะนะครับแล้วกติกาเราเป็นอย่างนี้จริง
โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูพระในศูนย์กันนะครับ อันนี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของพระของพี่ใหญ่นะครับ นี่อากาศก็เย็นสบายนะครับ
ก็มี
ไม่ได้เปิดแอร์เต็มที่นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับทีนี้เราก็จะเปิดใช้ไฟฟรีแล้วนะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราโชว์พระเนี่ยหลักแสนองค์นะครับ
ครับผม
ก็คร่าวๆได้ประมาณครึ่งล้านองค์ได้นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นพระที่เยอะที่สุด
เดี๋ยวเราจะมาคุยพระนี้นะครับเหมือนใส่กล่องใหม่นะครับแต่ไม่ใหม่นะครับเราต้องใส่เพื่อ
เพราะ อันนี้ เราต้องการแบบว่าหนึ่งเวลาเขามาเช่าเนี่ยถ้าใส่ซองไปเนี่ยตกมันแตกแต่ถ้าใส่แบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันโอกาสตกกว่านี้มันสบายได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
มันชัวร์กว่านะครับมันจะ safe เพราะว่าเรา safe เรื่องพระแล้วก็มีการซีลล็อกเพื่อไม่ให้เกิดการแกะถ้ามัวแต่แกะดูกันแต่ละองค์เนี่ยนะครับมันจะช้านะครับเพราะฉะนั้นเราคัดพระไว้แล้วนะครับท่านเพียงแค่ดูว่าท่านพอใจไหมเมื่อท่านพอใจก็เช่าไปอันนี้คือหลักการที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันพระชุดนี้กับใหญ่ก่อนนะครับว่าพระชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับฉากที่นี่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนมุมบ้าง
ก็ ต้องบอกว่าเราต้องสร้างสีสันและบรรยากาศแล้วก็คือพยายามทำแบบดีไซน์นะครับ
เฮ้ย สร้อยพระไปไหน
safe ครับ
ต้องเก็บเซฟเลยเหรอ
เพราะว่าไม่โชว์ไข่แล้วไง
ครับ
จะเราวันงานวันที่10 กันยาเนี่ยนะครับเราจะใส่ทีนี้เราจะไม่ต้อนรับพวกผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายนะคือเราจะต้อนรับ
อ่า
FC ให้ FC ได้ถ่ายรูปกับเราเพราะว่าครั้งที่2ครั้งเนี่ยบอกตรงนะคือเราไม่มีโอกาสได้นั่งคุยหรือถ่ายรูปเซลฟี่เขาเลยแต่ครั้งหน้าเนี่ยผมไปเต็มสูบจะถ่ายรูปเซลฟี่กัน
อ่า อ่าอ่า ครับผม
ถ่ายรูปกันใครอยากถ่ายเลยคือเราไม่ต้อนรับผู้ใหญ่ที่จะมานะครับ
ไม่ได้เชิญไม่ได้เชิญ
เราไม่เอาแล้วไงคือเราจะเอา
ครับ
FC เราดีกว่า
ครับ
เพื่อให้แบบ
ใกล้ชิดกัน
เพราะว่าไม่งั้นโอ้โหอยากจะถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายสักทีอะไรเงี้ย
ครับผม
หายไปแล้วอะไรเงี้ย รอบหน้าผมอยู่หน้างานจนเลิกเลยจนแจกคนสุดท้ายใครอยากถ่ายเลยนะครับเราจะใส่สร้อยเต็มสูบนะครับนั่นคือบทบาทของปีนี้และปีสุดท้ายส่วนปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาพัฒนากันใหม่ว่าเราทำไง
ครับผม ครับ พระที่เห็นเนี่ยพระที่เห็นเป็นพระอะไรครับพี่ใหญ่
พระชุดนี้นะครับเป็นพระของขวัญนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ให้ FC กูจารได้เช่านะครับในราคาที่แบบถูกแสนถูกเพราะว่าหนึ่งกล่องเราก็ต้องสั่งเข้ามาเพราะว่า
ครับ
เราจะทำเรื่อง safe ว่าไม่ให้มีการหลุดหรือตกกระแทก
อันนี้เป็นพิมพ์อะไรเนื้ออะไรครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับส่วนเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเหลืองนะครับตัวนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่แบบว่า
ครับผม
คนถามนะครับแต่ว่ากำลังคนมันไม่เท่ากันแล้วก็เลยโหลดราคาลงมาว่าเนี่ยผมต้องการเนี่ยองค์ละพันใครสนใจมาได้เลย
อันนี้
ครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ด้วยแล้วเช็คน้ำยาให้ด้วย
ตั้งแต่ปล่อยคลิปไปเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ไม่ต้องมาวันงานก็ได้
ก็คือ
หรือวันงานวันเดียว
วันงานก็ได้ครับแล้วแต่
หรือวันนี้ก็ดีวันหลัง
ตั้งแต่คลิปปล่อยนะครับคลิปปล่อยผมคิดว่าน่าจะถ้าเกิด1 2 3 ปีเนี่ยแล้วถ้าอยู่อันเนี้ยอันน่าจะคลิปสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะหือหาก็อาจจะเป็นปลายเดือนประมาณเสาร์สุดท้ายของปลายเดือน
เสาร์สุดท้ายของวันที่ก่อนถึงวันที่10 ต้นเดือน
นะ ก็อาจจะมัน
เสาร์แรกของต้นเดือน
ไม่น่าจะเกินวันที่5หรอกคลิปนี้ต้องถูกปล่อยอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าคนก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็คือบางคนอยู่ไกลไม่สามารถได้แต่สามารถเช่าฝากเพื่อนฝูงมาฝากเช่าก็ได้หรือติดต่อมากับเราโดยตรงเราก็ยินดีจะส่งให้
ครับ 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 พี่ใหญ่จะส่งให้มีใครขอคืนไหมถามตรงๆ
ไม่มีครับไม่มีครับส่วนใหญ่ของผมมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น FC ที่ประจำกันแล้วก็คือสนับสนุนกันมาตลอดนะครับไม่มีการแบบว่าไม่ดีไม่สวยไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็
ครับ ครับ
ขอเพิ่ม5องค์บ้าง10องค์บ้างแล้วแต่
ครับผม
ขึ้นอยู่กับราคาที่เราตั้งเพราะว่าเราอยู่ใน Facebook ของเราก็อย่าชิมช้อนก็ไลฟ์สดอยู่แล้วปกติ
ครับ
นะครับไลฟ์ช่วงเย็นนะครับก็ไปดูได้นะครับ
ครับ
ก็อาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ถ้าหลุดจากงานวันที่10กันยายนนี้ไปแล้วนะครับพระชุดนี้จะปรับนะครับสูงขึ้น 50,000แน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องการซื้อขายเนี่ยเราบอกเลยว่าเราจะลดระยะตรงนี้ลงไปเพราะว่าเราให้โอกาสครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ครับ
นะครับสำหรับ FC กุจาที่จะเดินทางมาเช่าก็ดีหรือจะเช่าไปก่อนก็ดี
ครับ
นะครับเราให้โอกาสแล้วนะครับ 1,000 บาทไม่แพงนะครับแต่ถ้าปรับ 50,000 ท่านพิจารณาเยอะเลยนะครับเพราะว่า1ช่วงเนี้ยนะครับผ้าหีบผ้าห่อออกมาเยอะ
ครับพี่ใหญ่พระพี่ใหญ่เกิดแสดงปาฏิหาริย์หลายครั้งไหมหรือนับครั้งไม่ถ้วน
นะครับ ของผมมันไม่เรื่องปาฏิหาริย์ไม่ต้องพูดถึงครับมันเกินนะครับที่เอาไปเนี่ยก็คือประสบความสำเร็จกันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะเราที่เนี่ยนอกจากเป็นพระเก่าแท้ทันยุคแล้วนะครับยังมีการพุทธาภิเษกด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่แบบว่าเอาพระอะไรมาลอยๆมาใส่กล่องแล้วมาแจกไม่ใช่นะครับพระเรามีพุทธคุณทุกองค์และย้ำนะครับพระเราเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ 100% หรือ 1,000,000% เลยนะครับ
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราอาจจะสั้นนิดนึงนะครับเราจะขึ้นกล้องให้ดูเลยครับหยิบ
เพราะตอนนี้เราก็หยิบซูมขึ้นมาแล้วนะครับ 2องค์
ซูมหยิบซูมขึ้นมาขึ้นกล้องดูนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบน้ำยาด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความสบายใจว่าพระราคาหลักพันมันก็ต้องตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ได้
ครับ คือ
ไม่ใช่ว่าตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย
พระหลักพันกล้าสู้กล้องพระหลักล้านเงียบกิ๊บ
แต่ย้ำนะครับว่าพระชุดนี้เราออกให้แค่1,000 องค์
ครับผม
จากปกติมีอยู่ 1,800 องค์นะครับเราออกแค่ 1,000 องค์สุดท้าย
มี1,000 องค์เอง
เราให้แค่ 1,000 องค์นะครับก็คือจริงๆแล้วมันก็อยู่ประมาณ
ครับผม
1,200 แต่ว่าเราออกแค่
ครับ
1,000 เดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนที่เขาต้องการเนี่ยเอาไปทำประโยชน์นะครับประมาณ200 องค์นะครับนั่นก็แสดงว่าเราก็เลยออก limit ไปว่าเอาแค่ 1,000 องค์ครับหมดก็จบครับแต่อย่ามาถามอีกว่ามีอีกไหมคงไม่ได้เพราะว่าท่านต้องไปเช่า 50,000 เลยนะครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูว่าเราเจออะไรในองค์พระ
เนื้อแบบนี้นะครับส่องให้เห็นกันก่อนตัดสินใจ
ให้พิจารณากันนะครับไม่ใช่ว่า
ถ้า ไม่ชอบไม่ต้องมาตั้งแต่ต้นอยู่บ้านเลย
ผมถือว่าราคาเนี่ยทั้งถูกทั้งดีนะครับแล้วแท้ทันยุคตรวจสอบได้นะครับ
ครับผม ครับ
ราคา20กว่าล้านเนี่ยยังตรวจสอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าแท้คนเดียวนะครับลองพิจารณาดูนะครับ
ครับ คือใครบอกว่าทางช่องแท้3คนแท้สากล ผมแท้ทุกคนนะครับเพื่อส่องกล้องดูให้ดูเลยนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูเนื้อหาก่อนเริ่มแรก นะครับพระที่ท่านจะได้ไปนะครับในกล่องนะครับจะมีความแตกต่างกันคือเข้มกับอ่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเข้มปุ๊บพระเนี่ยจะรู้สึกว่าจะออกไปทาง ออกเหมือนน้ำผึ้งถ้านึกภาพเป็นน้ำผึ้งจะรู้เลยว่า พระในลักษณะนี้นะครับ จะออกแนวหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มนะครับเราเชื่อว่าพระชุดนี้นะครับ ออกดีแน่นอนนะเพราะราคามันแค่1,000 เดียวนะครับ
ครับผม
จากที่ผมไลฟ์เนี่ยผมไลฟ์อยู่ในประมาณ 3,000 กับ 5,000 นะ
ครับ
อันนี้เราเอามาออกให้1,000 องค์เท่านั้นนะครับก็คือราคา 1,000 นะครับแล้วก็ม้วนเดียวจบไม่ต้องมากครับถ้าวัดเข้ามาหลุดเข้ามาปุ๊บเนี่ย พอเลยนะครับนั่นแสดงว่า 1,000 องค์เนี่ยนะครับใช้เจ้าภาพแค่3เจ้าไม่น่าจะเหลือเพราะฉะนั้นโอกาสเดียวที่
ครับ
FC ครูจารย์เห็นคลิปนี้แล้วนะครับต้องรีบโทรมาหรือรีบมารับวันงานนะครับเพราะว่าเราจะให้สิทธิ์ในการ เช่าหาก่อนมากกว่าและยกลังนะครับแต่ถามว่ายกได้ไหมยกได้ครับแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของเราก่อนว่า ครึ่งแรกนะครับ500แรกจะต้องถึงมือกับ FC ครูจารย์ก่อนนะครับนั่นแสดงว่าราคาเนี่ยถือว่าถูกและดีแล้วถามท่านจะเห็นเรื่องนี้เลยนะครับแล้วเราจะพลิกไปดูในเรื่องของนะครับแคลไซต์นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับความหนาแน่นของเขาเนี่ยนะครับจะเกาะแน่นเกาะผนึกนะครับเอามือเช็ดเนี่ยถูแทบไม่ออกเลยนะครับพระชุดนี้เคยไป ทดสอบที่อาจารย์ละอมาแล้วนะครับทำเอาแปรงผัดมั่งอะไรมั่งเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮากันได้พักหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้เราไม่ได้ไปทางนู้นแล้วนะครับเราต้องอยู่ประจำศูนย์ที่ราชบุรีนะครับอ่ะโอเคแต่แล้วเดี๋ยวเราขยับไปดูเนื้อส่วนที่เป็น หน้าอกดีฟ้าเนาะ เนี่ยท่านก็จะเห็นเรื่องเกสรดอกไม้เนี่ยก็คือการย่อยสลายดำๆแต่ถ้าเป็นดำลอยๆก็จะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแคลไซต์ก็ยังชัดอยู่นะ แล้วความนึกนุ่มฉ่ำเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเห็นพระในลักษณะแบบนี้ฉ่ำๆนุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะเป็นพระแท้ในสูงนะครับแต่ที่อื่นเนี่ยเขาไม่ได้สอนนะเขาขึ้นกล้องหน่อยเดียวเขาก็ไลฟ์ขายได้เพราะเขามีชื่อเสียงแต่ของเราไม่ได้ชื่อเสียงเราไม่ได้โด่งดังขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราได้ก็คือความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับนี่ส่วนด้านหลังก็จะมีเรื่องเนี่ยอีกกำแพงพวกอะไรเงี้ยก็จะชัดอยู่นะครับนี่คือองค์แรกนะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ความนึกนุ่มความช้ำเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจ ในพระชุดที่เราเตรียมไว้ให้ไหมถ้าท่านพอใจเช่าได้เลยในราคาที่ถูกแสนถูกนะครับเช่าได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่10นะกันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็ฝากไว้ว่าพระแท้เนี่ยนะครับต้องพิสูจน์ได้นะครับพิสูจน์ได้ยังไงนะครับท่านต้องหนึ่งตรวจสอบเรื่องเนื้อหาก่อนนะครับพิมพ์ไม่ต้องมาดูครับเพราะการดูพิมพ์ไม่เกิดประโยชน์นะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์คือเนื้อ อายุพระ ความหนึกนุ่มยุบยับย่นนะครับรอยปูไตอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะอยู่ในองค์พระทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาพระเนี่ยดูอย่างนี้ครับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะกระโดดเข้าไปนะครับ2องค์เท่านั้นนะครับเราจะทำการทดสอบนะครับเช็คอายุเลยนะครับ ก็จะขึ้นโชว์เลยนะครับจะได้เห็น นี่นะครับ นี่เราก็จะเห็นเม็ดนี่เลยอย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นนะครับนี่เรามีซูมใกล้ไกลได้ด้วยนะครับมีกล้อง 1,600 เท่าเนี่ยเราจะดูยังไงก็ได้เนี่ยมาเต็มหน้าจอก็ทำได้เพราะฉะนั้น เวลาขึ้นหน้าจอนะครับผมให้บอกตลอดเลยว่าการดูพระเนี่ยนะครับถ้าหยดน้ำยาไปแล้วเนี่ยนะครับขอให้เป็นเม็ดใหญ่แล้วต้องให้นิ่งยิ่งนิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับถ้ามีการพุดๆแล้วก็เกิดช่องว่างมากเกินไปเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าโอกาสเนี่ยมัน 50-50 แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยถ้ามันนิ่งอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยมันสูงกว่านั่นแสดงว่าน้ำยาเนี่ยเราได้ผลนะครับเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับนี่คือองค์แรกที่เรามาทดสอบนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาองค์ที่2ต่อเลย นะครับ นี่ก็จะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้เลยไหมพอหยดไปปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องทำปฏิกิริยาก่อนเพื่อให้เกิดความเสถียรนะครับกับปูนบะข่อยหรือเกสรอะไรก็แต่ที่อยู่ในองค์พระท่านก็จะเห็นว่าเริ่มนิ่งทันทีเลยเพราะว่า เม็ดฟองใหญ่ไหมถ้าฟองใหญ่ก็โอเคถ้านิ่งโอเคไม่เดือดก็โอเคนั่นแสดงว่าความน่าจะเป็นไปได้เรื่องการดูพระแท้หรืออะไรก็แต่เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับเวลาศึกษาพระเนี่ยศึกษาจากผู้รู้จริงๆนะครับอย่าไปศึกษาลักษณะที่บอกว่าเรานิทานนะครับไอคนที่เล่ายาวๆเนี่ยให้ระวังนะครับไอพวกนี้ส่วนใหญ่ก็อ่านหนังสือมาเยอะนะครับไอพวกนักวิชาการนะอ่านมากถามว่าเก่งไหมไม่เก่งหรอกครับผมว่าอ่านมากๆเนี่ยประสบความสำเร็จมีไหมมีแล้วก็ไม่มีแต่ ดูองค์จริงดีกว่าครับถ้าเราดูองค์จริงปุ๊บประกอบปุ๊บเนี่ยคือคนเราจะจดจำมากที่สุดคือองค์จริงนะครับไม่ใช่ภาพนะครับการไลฟ์ของผมเนี่ยหรือเผยแพร่ไปลักษณะนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งเช่าให้ศึกษานะครับหลายๆกลุ่มหลายๆก้อนแล้วตัดสินใจแล้วพิจารณากันว่าพระแบบนี้ควรจะเก็บไว้ไหมหรือต้องการศึกษาหรือจะมาเช่าไป ฝากลูกฝากหลานหรือเก็บไว้ตัวเองก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นการจะดูพระเนี่ยนะครับอย่าไปยึดติดกับคนที่3นะครับซื้อพระนะครับใช้หูใช้ตาของท่านให้มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นเงินของท่านนะครับเช่าก็ไม่ควรแนะนำว่าเช่าเยอะๆควรจะเช่าแค่พอกำลังนะครับอาจจะ10องค์20องค์นะครับเต็มที่อะไรเงี้ยหรือใครมีทุนทรัพย์ก็เช่าเยอะได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเช่าที่ไหนอย่างไรมีที่มาไหมชัดเจนไหมแต่ของเรานะครับที่มาของเราเนี่ยนะครับบอกเลยว่า ไม่ต่ำกว่า80 ปีแน่นอนเพราะว่าเราไม่ใช่คนเก็บเราเป็นแค่คนดูแลรักษาเราเอามาเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสะสมเท่านั้นครับ
นี่นะครับนี่เราหยดทุกองค์ยัง
สององค์แล้วครับ
อกสององค์
สององค์
คนเก๋เอาอีกองค์นี้หยิบข้างหลังหน่อย เดี๋ยวจะมาให้ดูสดๆเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าเราเตรียมกันมานะครับคลิปทางช่อง ไม่มีการเตรียมใดๆเลยนะครับ นี่นะครับ หยดให้ดูให้เห็นเนื้อในเลยนะครับ
มันเป็นอันนี้ได้แล้ว
ทุกที่นะครับภาพเก่าๆนี้เขาต้องหากล่องใส่นะครับเพื่อการสะดวกในการพกพาและย้ายไปที่ไหนนะครับ
คือถ้ามีพวกนี้นะเราไม่ต้องไปแกะมากไง คือเรามีระบบ safety ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีอะไร safe ให้เขาเลยเนี่ยนะครับมันจะหลุดนะครับเพราะกล่องเนี่ยนะครับมันไม่กี่ตังค์นะครับแล้วพระเนี่ยเวลาซื้อเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปแล้วเนี่ยนะครับ ไปตกแตกเนี่ยโอ้โหเสียดายนะครับพระเขารักษามาเป็นหลักร้อยปีเรามาทำแตกแค่เพียงวินาทีเดียวเนี่ยความเสียหายมันมากเพราะนั้นเราก็ป้องกันเรื่องนี้ดีที่สุดครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยจะมีหลายเนื้อนะครับพระสมเด็จเนี่ยครับมันจะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับแต่เนื้อหาจะไม่แตกต่างกันนะครับอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นนะครับอันนี้เพิ่งจะแกะจากกล่องเลยครับซีนมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวทดสอบให้ด้วยนะครับเพื่อ โปร่งใส นะครับอะไรที่โปร่งใสเนี่ยมันตรวจสอบได้นะครับถ้ามันไม่โปร่งใสมันก็ตรวจสอบไม่ได้ นี่นะครับปึ๊บ แล้วเราขยายได้เลยนี่ขยายให้ไกลเราจะเห็นได้เยอะแต่ถ้าเราดึงมาเยอะเนี่ยมันก็จะเต็มจอนะครับมันสามารถได้มาได้เต็มที่แล้วก็ฟองก็ใหญ่แล้วก็คือจะนิ่งนะครับจะไม่มีการแบบเดือดถ้าเดือดเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันไม่น่าจะถึงนะครับเพราะว่าสมเด็จเนี่ยสร้างยุคต้นกลางปลายถ้าอยู่ยุคต้นเนี่ยเม็ดจะเป้งเลยนะครับพอยุคกลางปุ๊บก็จะขยับไปลักษณะว่ามีเล็กมีใหญ่คือ3 step นะครับแต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นไข่ปลาอย่างนี้เลยนะเล็กๆอย่างนี้เลยนะมากๆอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยแสดงว่าอันนี้ปลายละปลายสุดละนะครับปีล่าสุดก็12ไม่น่าจะถึง15นะครับถ้า15ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ทำใหม่นะครับพอทำใหม่ปุ๊บเนื้อไม่ถึงนะแต่ถ้าอย่างนี้ไปปุ๊บเม็ดใหญ่เป้งๆเงี้ยโอเคเห็นไหมครับว่าพระองค์เล็กๆนะครับสามารถขึ้นไปเนี่ยเท่ากับฟองเนี่ยนะครับ พระนี่วางได้เป็น10องค์เลยนะนี่คือความละเอียดของกล้องแล้วก็จอนะครับผมถึงบอกว่า ต้องมีไว้นะครับ เครื่องไม่กี่ตังค์นะครับจอก็ไม่กี่ตังค์นะครับซื้อเอาไว้เป็นองค์ความรู้เวลาเราจะไปบอกสอนใครเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าท่านมีอะไรเลยเนี่ยถ้าไปบอกสอนไม่มีใครรู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นพิจารณาจากพระตรงนี้แล้วแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางในการศึกษาสะสมนะครับผมก็มีความเห็นเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครจะเช่าไม่เช่าขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วรับรองว่าพระชุดนี้มีให้แค่วันที่10กันยา66เท่านั้นนะครับหลังจากวันนั้นปุ๊บพระชุดนี้จะถูกโละไปเลยปุ๊บจะกลายเป็นองค์ละ
ครับผม
50,000 บาททันทีครับ
นี่นะครับก็ติดตามข่าวสารของพี่ใหญ่ทางไหน
ทาง Facebook ผมเลยก็คือใหญ่ชินบัญชรนะครับเข้าเฟซไปเลยนะครับเราก็มีการพูดคุยกันทุกเย็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ